InnovestX แอปเดียวครบทุกจักรวาลการลงทุน คุณผู้ชมครับ นี่คือซูเปอร์แอปแรกในไทยนะครับ ที่รวมสินทรัพย์ทุกประเภท เอาไว้คุณลงทุนได้ ว้าว ไล่กันตั้งแต่หุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ตราสารหนี้ และยังมีสินทรัพย์ดิจิทัล โอ้โห วันนี้เราขอแบไต๋ฟีเจอร์ที่เราชอบตามแบบฉบับคนคุยกันหลังได้ทดลองใช้ InnovestX วู้ แอปนี้สุดร้อนแรงนะครับ ในสายลงทุนในนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะครับ InnovestX นะครับ เพราะว่าลือกันมานานใช่ไหมครับ ว่าจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นในตลาด นี่คือบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัดนะครับ ไม่ใช่บริษัทใหม่แต่อย่างใด แต่เป็นการเปลี่ยนชื่อมาจากบริษัทเดิมที่ทุกคนมั่นใจอยู่แล้ว บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดหรือ เอส ซี บี เอส ไม่ได้เปลี่ยนแค่ชื่อนะ เพิ่มเติมความสามารถที่มากขึ้นนะครับในบริการด้านการลงทุน นอกเหนือไปจากการลงทุนในหุ้นและก็กองทุนรวมครับ วิธีการใช้งานแอป InnovestX นะครับก็คือคุณเปิดบัญชีเพียงครั้งเดียว ครั้งเดียวจริงๆ คุณผู้ชม และคุณก็ลงทุนได้เลยในทุกสินทรัพย์ที่เราบอกไปนะครับ วิธีการเปิดบัญชีก็ง่ายๆ ก็ขอเพียงคุณมีบัตรประชาชน มีกันทุกคนแหละ มีบัญชีธนาคารของ เอส ซี บี และแน่นอนก็ต้องมีแอป เอส ซี บี Easy ด้วยนะครับ แล้วก็มีการลงทะเบียนโดยการอ้างอิง เอ็น ดี ไอ ดี เท่านี้เรียบร้อยเลย เปิดบัญชีลงทุนได้ผ่านแอปนี้ครับ InnovestX นะครับแต่ถ้าใครเป็นลูกค้าเก่าของ เอส ซี บี เอส อันนี้ง่ายยิ่งกว่าเดิมเลย ก็คือคุณใช้แอป เอส ซี บี เอส Easy Invest อยู่ใช่ไหมครับ กดอัปเดตเลยทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ พอเสร็จแล้วก็ยืนยันตัวตนอีกครั้งผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี เริ่มลงทุนกันเลย โดยที่ข้อมูลของคุณก็จะได้มาครบจบง่าย ปิดคลิป <laughs> เอาเหรอ เอาจริงๆนะครับ ตัวผมและกองบรรณาธิการแบไต๋เนี่ย เราได้ทดลองใช้แอป InnovestX นี้มาสักพักแล้วนะครับ ผมพบว่ามีการแก้ไข pain point หลายๆ เรื่องในการลงทุนได้จริงนะครับ ฉะนั้นวันนี้ขอเล่าเป็นคอนเซปต์ให้ฟังง่ายๆ สามคำ คือมันครบ มันง่าย และมันบ่อย เดี๋ยวจะบอกให้ว่าบ่อยยังไง คำแรกที่ว่าครบนะครับ ก็คือความหมายของสินทรัพย์สำหรับการลงทุนมีให้เลือกครบจบในแอปเดียว จริงๆชีวิตคนเราเนี่ยชีวิตหนึ่งเราอาจจะไม่สามารถลงทุนในทุกสินทรัพย์ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ในแอป InnovestX ก็เตรียมทุกอย่างมาจัดพร้อมให้ตรงหน้าคุณ ถ้าคุณเริ่มลงทุนในสินทรัพย์สักสองประเภท คุณก็อาจจะเลือกกองทุนรวมก่อนก็ได้ใช่ไหมหลายคนก็เริ่มแบบกองทุนรวม ผมเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แล้วค่อยมาต่อหุ้นไทย แล้วก็ไปหุ้นนอก โอ้โห พอเห็นว่าแอปนี้ซื้อหุ้นต่างประเทศได้เลยนี่ผมสะใจนะฮะ เพราะว่าอยู่กับข่าวสารไอทีเรารู้อยู่แล้วว่าบริษัทเทคไหนมาไม่มา บริษัทไหนเราชอบ เราซื้อไว้ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ ปกติแล้วการมีสินทรัพย์หลายอย่างที่เราต้องซื้อเนี่ย เราต้องมีอย่างน้อย สอง แอปถูกไหมครับ นี่ยังไม่นับรวมแอปธนาคารกับ MetaMask บางคนบอกโอเค สับแอปไหว แต่บางคนก็บอกโอ้ยสับแอปไม่ไหวตาลาย อันนี้ก็แล้วแต่สังขาร เอ้ย แล้วแต่ความถนัดไม่ว่ากันครับ แอป InnovestX มีสินทรัพย์ให้เลือกลงทุนหลากหลายจริงๆนะครับ ยกตัวอย่างหุ้นไทยก่อน ปกติหุ้นไทยนี่นะครับก็ต้องลงทุนผ่านแอปสตรีมมิ่งของตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ของตลาดเขา คุณสามารถจะลงทุนได้ทันทีฮะ แค่คุณเชื่อมต่อ InnovestX เข้ากับแอปสตรีมมิ่งและการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ คุณก็สามารถแลกเปลี่ยนเงินบาทเป็นดอลลาร์สหรัฐ หรือจะดอลลาร์ฮ่องกง เพื่อจะซื้อขายหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ทั้ง NASDAQ และก็ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงด้วย นอกจากนี้ยังมีกองทุนรวมจากหลากหลายบริษัทหลักทรัพย์ ตราสารหนี้หรือบอนด์ที่กำลังได้รับความนิยมในช่วงเงินเฟ้อแบบนี้ และก็แน่นอนสินทรัพย์ดิจิทัล โอ้โห ร้อนแรงจริงๆ ณ ขณะที่เราถ่ายทำกันอยู่นี้นะครับ แอป InnovestX เปิดให้มีการซื้อขายกันแล้วจำนวน ยี่สิบเอ็ด เหรียญ ซึ่งเขาคัดกรองมาอย่างดีจริงๆ ไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็น altcoin นะครับ และจะมีการคัดกรองเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตหากเหรียญไหนน่าเชื่อถือจริงๆสำหรับการคัดเลือกสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ เอาเป็นว่าจะเข้ามาซื้อขายในแอป InnovestX ได้ เขาจะมี listing rule นะครับ ก็คือมีกฎเกณฑ์ชัดเจนที่ list ออกมาอย่างเข้มงวดเลยล่ะ พิจารณาตั้งแต่ white paper คือเอกสารการสร้างเหรียญ ดูความถูกต้องของ smart contract นะครับ มี use case ว่าการนำเหรียญนั้นๆไปใช้งานคืออะไรนะครับ แล้วก็ดูความปลอดภัยของนักลงทุนนะครับสำคัญสุด โดยเกณฑ์ทั้งหมดนี้ต้องผ่านการกำกับดูแลจากกลต.ด้วย ซึ่งต่อให้ผ่านกระบวนการนี้กันมาแล้วนะครับ จนเหรียญดิจิทัลนั้นๆ ได้เข้ามาเปิดซื้อขายเรียบร้อยกับ InnovestX เขาก็ยังคงกลับไปตรวจสอบครับ ไปทบทวนคุณสมบัติของเหรียญอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าเหรียญนั้นยังคงมีคุณภาพ และก็มีคุณสมบัติเพียงพอต่อการเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนได้ครับ มาถึงคำที่สองที่เรากล่าวชื่นชมไว้นะครับ นอกจากครบก็ง่ายด้วย เพราะว่าการเปิดบัญชีเพียงครั้งเดียว สามารถจะลงทุนได้ทุกสินทรัพย์ ซึ่งตรงนี้เป็นกระบวนการที่ InnovestX เนี่ยเขาใช้ Bank Grade Onboarding Process แปลไทยดีกว่า กระบวนการที่มีมาตรฐานเดียวกันกับธนาคารนะครับ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัย และก็มีระบบตรวจสอบธุรกรรมด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่ว่าง่ายก็คือการค้นหาสินทรัพย์ที่ต้องการ ยกตัวอย่างนะครับ กองทุนรวมอ่าทีนี้ก็มีความหลากหลายเหลือเกินใช่ไหมครับ บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็เปิดให้เลือกกองทุนรวมเต็มไปหมด InnovestX เขามีการจัดหมวดหมู่ไว้ ถ้าคุณอยากค้นหาเองก็มีตัวกรองที่ค่อนข้างละเอียด เอาแบบลดหย่อนภาษีไหม กองทุนประเภทไหน บริษัทหลักทรัพย์อะไร หรือว่าเลือกตามระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ครับ รวมไปถึงการเรียงลำดับตัวชี้วัดต่างๆนะครับ เช่นผลตอบแทนย้อนหลัง เรตติ้งจาก Morningstar หรือแม้แต่ค่าธรรมเนียมในการจัดการ เอาจริงๆแล้วผมแอบใช้เวลาอยู่นานกับฟีเจอร์ตัวกรองเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันใช้ยากคุณผู้ชม แต่มันมีให้เลือกเยอะมาก อยากซื้อไปหมดแล้วครับ พอได้ใช้เวลากับจุดนี้นานๆ ก็เลยทำให้ผมนึกขึ้นมาได้ว่า InnovestX เนี่ยไม่มีฟีเจอร์การเปรียบเทียบ อ้าว ในเมื่อการค้นหากองทุนรวมที่สนใจทำได้เร็วแล้ว ก็อยากจะลองเปรียบเทียบกับอีกกองซะหน่อย จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น ซึ่งตรงนี้นะครับก็ฝากว่าถ้า InnovestX เพิ่มฟีเจอร์นี้ขึ้นมาได้ก็จะดีมากๆด้วย นอกจากนี้ความง่ายของ InnovestX ก็คือการซื้อขายสินทรัพย์ต่างๆ โดยที่เราสามารถผูกบัญชีออมทรัพย์ของ เอส ซี บี เข้าไปกับ InnovestX อ่ะเขาเจ้าของเดียวกันนี่นะ เพื่อจะหักเงินจากบัญชีได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนตรงนี้หากคุณไม่ได้มีบัญชีออมทรัพย์ของ เอส ซี บี เขาก็ออกแบบสิ่งที่เรียกว่าบัญชีบริหารเงินสดมาให้ โดยเราสามารถจะเติมเงินเข้าบัญชีนี้ผ่านการสร้าง คิว อาร์ Code จากแอป InnovestX และก็นำไปเปิดในแอปธนาคารต่างๆ เพื่อเติมเงินเข้ามาได้ครับ ผมย้ำตรงนี้สักนิดนะครับว่าการเติมเงินเข้าไปในบัญชีบริหารเงินสดไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เช่นเดียวกับการถอนเงินออกมาใช่ไหมครับว่าจะถอนไปสู่บัญชีออมทรัพย์ หรือว่าบัญชีพร้อมเปย์ตรงนี้จะใช้เวลา หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง หากคุณทำรายการถอนเงินในระหว่างเวลา หกโมงเช้าไปจนถึง หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ แต่หากถอนเงินนอกเวลานี้ เงินจะไปเข้าบัญชีเงินฝากให้คุณในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันถัดไป อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่คุณต้องพิจารณานะครับ หรือว่าคำนวณเงินลงทุนให้ดีก่อนที่จะเติมเงินเข้าไป เพราะว่าตอนถอนออกนั้นใช้เวลา แต่หากคุณต้องการรับเงินเลยทันที เขามีปุ่มนึงครับ ถอนเงินทันที นี่สุดยอดมีปุ่มนี้ให้ ตามปกติปุ่มนี้เป็นปุ่มเร่งด่วนนะครับ เขามีค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทต่อรายการ แต่ว่าในช่วงเวลาตั้งแต่วันนี้เลยที่ผมพูดอยู่ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ทาง InnovestX เขาปลดล็อกค่าธรรมเนียมตรงนี้ให้นะครับ คุณก็เลยสามารถถอนเงินได้ฟรีแบบไม่มีค่าธรรมเนียมเลย มาถึงคำที่สามนะครับ คำสุดท้ายที่เราชมแอปนี้ไว้ก็คือคำว่าบ่อย บ่อยนี่เป็นความเห็นส่วนตัวของกองบรรณาธิการแบไต๋เลยนะครับ พวกเรานี่มีโอกาสใช้แอป InnovestX เนี่ยก่อนในช่วง Test Flight นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าการลงทุนเนี่ยพอมันทำได้ง่ายขึ้น มีหลายสินทรัพย์ในแอปแอปเดียว ก็เลยทำให้เราเข้ามาใช้งานแอปนี้บ่อยขึ้นมากๆเลย เข้ามาหมั่นเช็คราคาของกองทุนรวม หรือว่าจะดูราคาหุ้นทั้งไทยทั้งต่างประเทศ เอาจริงๆ อันนี้ผมว่าเป็นกลยุทธ์ของ InnovestX นั่นแหละที่ผู้สร้างเขาต้องการให้เราเนี่ยเข้ามาใช้แอปเขาบ่อยๆบ่อยๆ ซึ่งผมจะบอกให้ดีใจนะครับว่าพวกคุณทำสำเร็จครับ เพราะว่าพวกเราเข้ามาในแอปนี้บ่อยจริงๆ ตลาดลงทั้งโลกเมื่อไหร่จะขึ้นเนี่ย <laughs> นอกจากนี้นะครับ InnovestX ยังมีการแจ้งเตือนข่าวสารเกี่ยวข้องกับการลงทุนที่ค่อนข้างรวดเร็วมากๆ เช่น ตอนเช้านะครับจะมีการแจ้งเตือนไลฟ์บน Facebook ของ InnovestX เพื่อจะอัปเดตข่าวสารการลงทุน ตรงนี้เขามีนักลงทุนมืออาชีพบอกเราเลยนะครับ ในส่วนนี้ใครที่ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารการลงทุนมาก่อน คุณจะไม่พลาดอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใครรำคาญและคิดว่าการติดตามเรื่องพวกนี้ก็อยากทำเมื่ออยากทำอ่ะสามารถจะปรับแต่งการแจ้งเตือนตามต้องการได้เลย ความสามารถของ InnovestX ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะว่าเขามีบริการ Intelligent Portfolios อันนี้สุดยอดมาก เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยบริหารพอร์ตการลงทุนให้อัตโนมัติเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาบริหารจัดการพอร์ตของตัวเอง โดยคุณสามารถเลือกลงทุนได้หลายรูปแบบเลย อย่างการลงทุนตามกูรูชั้นนำอันนี้ผมก็ชอบ หรือจะเป็นการลงทุนตามธีมเมกะเทรนด์ทั่วโลก ซึ่ง InnovestX บอกจำนวนเงินลงทุนเริ่มต้นมาเลย ให้เราตัดสินใจเองว่าไหวไหม นอกจากนี้ยังมีแผนการลงทุนตามเป้าหมายที่เรียกว่า Goal Based Portfolio ก็คือช่วยคุณสามารถกำหนดเงินลงทุนและก็เป้าหมายได้ด้วยตัวคุณเอง โดย InnovestX จะมีการคำนวณมาให้เลยว่าสิ่งที่เรากำหนดไว้สามารถบรรลุเป้าหมายได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้จะมีคำแนะนำให้เราปรับแผนการลงทุนครับ ในช่วงเปิดตัวนี้นะครับ InnovestX เขาก็มีแคมเปญพิเศษมาช่วยคุณก้าวเข้าสู่จักรวาลการลงทุนได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามีการปลดล็อกค่าธรรมเนียมการเปิดบัญชีลงทุน ปลดล็อกค่าธรรมเนียมสำหรับการบริหารพอร์ตกองทุนรวมอัตโนมัติ ปลดล็อกค่าธรรมเนียมสำหรับการลงทุนในหุ้นต่างประเทศสำหรับเงินลงทุน หนึ่งแสน บาทแรก ซึ่งคุณจะได้รับคืนเป็นส่วนลดกองทุนสำหรับการลงทุนครั้งต่อไป ก็สูงสุดที่ หกร้อย บาทนะครับ ยังมีการปลดล็อกค่าธรรมเนียมสำหรับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ระยะเวลาแคมเปญนี้ก็ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นปีนี้หมดนะจ๊ะ ณ ขณะนี้นะครับตลาดการลงทุนมีความผันผวนอยู่นะครับ ผมเองก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่างหน้าจอที่ผมลงทุนเองจริงๆ ซึ่งยังคงติดตัวแดงอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ มีลงมันก็ต้องมีขึ้นก็เป็นเรื่องธรรมดาของตลาด ขอให้นักลงทุนทุกคนเนี่ยศึกษาการลงทุนให้ถ่องแท้แล้วก็มั่นใจก่อนเริ่มการลงทุนดีที่สุดเลย คุณสามารถจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ InnovestX นี้รวมไปถึงความรู้การลงทุนผ่านเว็บไซต์ชื่อเดียวกันนี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อินโนเวสเอ็กซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Page ก็ชื่อเดียวกัน InnovestX และถ้าคุณพร้อมแล้วเรียกกระโจนสู่จักรวาลการลงทุน ดาวน์โหลดเลยแอปพลิเคชัน InnovestX ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ผมจะลงลิงก์ให้คุณสะดวกที่สุดในการดาวน์โหลดใต้คลิปนี้เลยครับ คำเตือน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้